เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการขึ้นดีกว่าว่าขึ้นยังไง ถ้าอย่างว่าเราไม่เคยเล่นเลยอย่างเงี้ยเราก็ ต้องขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่เราต้องวาดร่มขึ้นไปครับผม
อย่างนี้ป่ะประมาณอย่างนี้ป่ะ
ครับ พยายามหันหน้าให้ปากเซลล์ครับขึ้น สวนลมไว้
ยังไงวะเนี่ยเดี๋ยว <laughs> ยังไงวะ อ๋อเราต้องวางร่มก่อนใช่ไหม
ใช่ครับเราต้องวางร่มแล้วก็จับตัวการ์ตูน
อ๋อวางร่มก่อน
นั่นนะครับ
นี่ผมไม่เคยเล่นเลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะลองดู
<laughs>
อย่างนี้
เดี๋ยวครับอันนั้นคว่ำอยู่พี่ปากเซลล์คว่ำอยู่ครับ
อ๋อมันความมันก็ต้องมาอีกแบบนี้นั่นก็ต้องหันร่มไปอีกแบบหนึ่งดิ
ใช่ครับใช่ครับต้อง
อย่างนี้ใช่ไหมอ๋ออย่างนี้ ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะไม่เคยเล่นเลย เนี่ยต้องมาเรียนรู้กับการทำแบบนี้ด้วยนะเพื่อนๆไม่ได้ง่ายๆเลยนะ เนี่ย นะครับ
เดี๋ยวต้องให้ปากเซลล์อีกนิดนึงครับพี่
ฮะ
ต้องให้ปากเซลล์หงายขึ้น
ให้ปากเซลล์มันหงายขึ้นอย่างนี้
ตัวท้องร่มครับ
ตรงนี้ให้มันหงายขึ้น
ใช่ครับนั่นแหละให้เป็น
อย่างนี้
ใช่เป็นการหงายท้องร่มขึ้นมาครับ
อ๋อ น้องอาโยกตรงนั้นเอาก็ได้นะสติ๊กข้างล่างอ่ะมันจะมีโยกให้มันก้มหงายได้
ครับ
เดี๋ยวมาดูนะไม่เคยเล่นเลยนะเพื่อนๆดูดิว่าจะเป็นยังไง จะบินได้ไหมกับเอกสายหมุนนะฮะ มาดูกันคือเราต้องให้มันล่มกลางก่อนแล้วเราค่อยเร่งต่อไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็กระชากขึ้นมาเลยครับ
ไม่เห็นจะทุกข์จะร้อนเลยพี่ก็ทำในแบบของพี่
สวัสดีนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆแล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับแล้วก็ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับเอกสายหมุนนะครับวันนี้มาแบบว่าเรียวๆเลยนะฮะพอดีมีน้องมาเอาร่มมาบินนะครับแล้วก็วันนี้ถือว่าตอนแรกผมว่าจะไม่ถ่ายละพอดีน้องเขามาเจอกันโดยบังเอิญนะครับแล้วก็เอาร่มบินมาเล่นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ครับชื่ออะไรครับ
ชื่ออะครับชื่ออะพัฒพล
อะ ชื่อเล่นชื่ออะ
ใช่ครับผม
อ๋อนี่เอกอะนะฮะโอเคครับ
คล้องจองกันเลย
ของจองกันเลยนะฮะทำไปได้นะฮะโอเค วันนี้มีร่มบินมาบินให้ดูนะครับ กับน้องอะนะครับขายกันแบบเรียวๆก่อนอื่นนะครับก็ขอ ผู้สนับสนุนรายการก่อนนะครับขอกล่าวถึง แบตนะครับ ลิเธียมโพลิเมอร์นะครับ Xtel นะครับ 2,200 มิลลิแอมป์ 3 เซลล์นะครับก็เป็นผู้สนับสนุนรายการของช่องเอกสายหมุนนะครับใครสนใจก็ก้อนละ420 บาททักกันมาได้นะครับโอเค อ่ะพร้อมหรือยังคุณอะ
ครับผมพร้อมครับ
พร้อมแล้วเดี๋ยวไปประกอบร่มกันเลยดีกว่านะครับวันนี้ใกล้มืดแล้วด้วย6 โมงกว่าแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาดูร่มบินกันแบบสวยๆเลยนะครับในวันนี้นะครับอ่ะไปลุยกันเลยดีกว่า
ผมหมดแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ถูกต้อง
ตอนบิน อืม
ใช่ถูกต้องเลย
อืม
วันนี้คุณก็มาทำ YouTube ช่องของคุณใช่ไหม
ใช่ครับช่องคุณปู่ซูซ่าฝากกดติดตามด้วยนะครับพิมพ์ค้นหาได้เลยนะครับ
ของ โอเค โอเคครับค้นหาในไหนฮะค้นหาในบ้านผมหรือว่าค้นหาที่ไหน
วี ค้นหาที่ป่าช้าแห่งหนึ่ง
ป่า อ่ะ ให้เอาดีๆเอาดีๆค้นหาที่ไหน
พิมพ์ค้นหาในช่อง YouTube ครับพิมพ์
อ๋อ YouTube
ชื่อช่องภาษาไทยหรือว่าอะไรนะ VPN คุณปู่ซูซ่าเป็นภาษาอังกฤษครับ
อ่า อยู่ดีๆอยู่ดีๆคุณก็มาบอกค้นหาได้เลยก็ว่าจะไปค้นหาที่ไหนคุณก็ต้องบอกเขาด้วยสิแหม
ถ้าป่าช้าแห่งหนึ่ง
โอเคเดี๋ยววันนี้เอาให้หลุดประเด็นละเอาดูร่มบิน
มา
<laughs> ดูร่มบินนะร่มบินวันนี้มาดูร่มบินนะครับวันนี้มีแขกรับเชิญก็น้องอะนะฮะวันนี้มาแล้วก็มีตะสอน เข้ามาแซมๆนิดหน่อยนะฮะตอนนี้ เขาก็ทำรีวิวกับเฮลิคอปเตอร์เขาอยู่นะฮะทางด้านนู้นนะครับก็ปล่อยเขาทำไปนะอย่าไปยุ่งกับเขานะฮะวันนี้เรามาดูร่มกันดีกว่า นะครับ เฮ้ยทำไมมันเป็นกระเป๋าแบบนี้ล่ะมันยังไงเนี่ยอ๋อมัน
โครงตัวนี้พี่มันเป็นแบบ โครงแบบเลียนแบบร่มร่อน
อ๋อตอนแรกผมนึกว่ามันจะมีอยู่ข้างในแล้วเปิดแล้วเอาออกมาไม่ใช่ใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่ครับเป็นกระเป๋าเลยเลียนแบบ
คือบินทั้งกระเป๋าอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหเอาละเว้ย
ใช่ครับผม เป็นแบบร่มร่อนครับไม่ได้เป็นโครงแบบพารามอเตอร์
อ๋อ ครับผม อันนี้ใช้วิทยุเป็น T6J เนาะ
ถูกครับผม
วิทยุแบบว่า เขาเรียกว่าวิทยุยอดนิยมในตำนาน
โอ้ครับโอ้ใช้ดีนะพี่อยู่มานานนะ
นะครับ ฟูตาบ้าใช่ใช่ T6J 2.4 ถ้าคนไหนที่ไม่รู้จักวิทยุตัวนี้นะครับก็ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะฮะ <laughs> เล่นได้ทั้งเฮลิคอปเตอร์แล้วก็ทั้งเครื่องบินปีกได้ทุกอย่างนะครับ ยกเว้นเมียบังคับเมียไม่ได้นะฮะ
ใช่ครับผม
ครับผมบังคับ
สปอนเซอร์เข้าได้นะครับฟูตาบ้า
เหรอจริงป่ะ
ได้เข้าพี่ได้เลยนะ
อ๋อ M150 ไปก่อนแล้วกันนะตอนนี้ไม่มีใช่ไหม เอา M150 ไปก่อน
ได้ครับ
โอเคโอเค นี่มาดูร่มไอ้นี่งี้มันราคาประมาณเท่าไหร่เนี่ยน้องอะเนี่ย
ตัวนี้ตอนที่ผมได้มาเป็นของพี่บน
ครับผมเดี๋ยวเราเอาไมค์เหน็บหน่อยดีกว่าเพื่อ
โอเคครับ ตัวนี้เป็นของพี่บน RC ครับ
พี่ล่างอะเหรอ บนไหน บน
ไปนู่นเลย
เอาไปนู่นเลยใช่ไหมอ๋อโอเคโอเคเฮ้ยพี่ล้อเล่นพี่ล้อเล่นอย่าถือสาพี่นะ
เป็นของพี่บน เล่นได้พี่เล่นได้
เล่นได้นะฮะ
ผมอาจจะตามไม่ทันนิดนึงช่วงนี้เบลอ
โอเคครับ หน้าตาเขาเออหน่อยเมื่อกี้น้องอะนะฮะ
นิดนึงครับไม่หน่อยฮะเลยฮะ
ตามมุกไม่ทันอ่ะ
นี่ครับอันนี้เป็นร่มของพี่บนครับพี่บน
อ้าว
RC ครับเห็นไหม
พี่บน RC นะครับจังหวัดอะไรฮะ
อุบลครับ
อุบล
ใช่ครับ
ชื่อบนอยู่จังหวัดอุบลโอ้โห
ใช่ครับผม
วันนี้เจออะไรแปลกๆตลอดเลยนะเนี่ยตั้งแต่ไปรีวิวขนมจีนนะฮะ
อันนี้เขาผมได้มาพร้อมตอนนั้นเขามีโปรพี่มีโปรล่มกับโครง
นี่นะครับ มีโปร ครับผม
ราคา 2,900 บาท
ครับ
ไม่รวมชุดไฟ
2,900 บาทไม่รวมชุดไฟ
ใช่ครับ ใช่ครับตอนนั้นนะตอนนี้ก็น่าจะราคานี้อยู่แต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะแถมโครงให้หรือเปล่า
น่าสนใจอ่ะ เดี๋ยวเราคุยกันหลังไมค์ดีกว่าเนาะถ้าเราทำรีวิวคลิปนี้เสร็จแล้วนะ
ได้ครับผม
น้องอะโอเคอ่ะไม่ต้องรอช้าดีกว่าใกล้มืดละเดี๋ยวไปดู
ไปบินกันเลยดีกว่า
บินกันเลยดีกว่าไม่ต้องเสียเวลาเนาะ คุณก็ทำ YouTube ของคุณไปคุณนนท์อ่ะ
โอ้
ตั้
นู่นพี่ดูนู่นครับ
งกล้อง
ของจริงอยู่นู่นแล้ว
ดูก็ตั้ง นี่ฮะนี่ฮะโอ้โหแบบว่า
ของจริงอยู่ข้างบนแล้วครับ
ไหนไหน อ๋ออันนั้นของจริงอย่าไปยุ่งกับเขานะ อย่าไปบินไปปนกับเขานะเดี๋ยวจะงงว่าอันไหนเป็นอันไหน
สีเดียวกันนะฮะเขียวเหมือนกัน
เดี๋ยวดูวิธีการขึ้นของน้องอะนะฮะว่าเขาจะขึ้นยังไง นิดนึงนะครับเพื่อนๆตอนนี้อาจารย์ 5.5 ของผมเนี่ยเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูนะครับบินแล้วนะครับบินแล้วบินเรียบร้อยแล้วนะของลูกค้า ตอนแรกอะผมว่าจะรีวิวในช่วงเวลาตอนเช้านะครับแต่ก็ ไหนๆก็ไหนๆแล้ววันนี้แต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายคลิปเดี๋ยวผมจะลงคลิปสั้นแปะไว้ที่ข้างๆขอบๆของคลิปผมนะครับเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้ก็ติดตามรับชมสำหรับคลิปเต็มนะครับกับอาจารย์ 5.5 ติดกล่อง H1 วิทยุ Radio Link อ่ะเดี๋ยวมาดูน้องอาร์ตต่อนะครับ แต่วิธีการขึ้นอย่างนี้เนาะ นี่ครับขึ้นแบบนี้เลย โหเจ๋งอ่ะ นี่ อันนี้ไม่ใช่เป็นสเกลเนาะ เป็นแบบว่า กระเป๋าบินได้ <laughs> ประมาณนั้นนะฮะ นี่ครับเป็นแบบกระเป๋าแบบว่าแบบพกพาง่ายเลยเอาแบตใส่ไว้ในกระเป๋านะครับ นี่เจ๋งเลยนะฮะ เฮ้ยพี่สนใจว่ะอยากเล่นว่ะ ต้องมีงบประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ตอนนี้ผมหมดไปประมาณ
พี่บนใช่ไหมพี่
ใช่ครับพี่บนอาซีครับ
บนอุบลราชธานี มี 5,000 พอไหม
พอครับตัวนี้
เหลือๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับพอครับ
สงสัยต้องจัดให้พี่สักตัวแล้วล่ะ นี่ครับบินแบบฉวัดเฉวียนเฉวียนฉวัยนะฮะก็บินไปบินมานะครับบินมาบินไปนะครับกับน้องอะนะครับ เอา ลมแรงนะฮะลมแรงนิดนึงนะฮะ มีเล่นท่าด้วยนะเอาแบบปิ้งปลาได้ไหมมีนะ ใช่ไหม
<laughs>
<laughs> มันดมกลัวมันจะไม่สุกกันเนาะ
นั่นน่ะสิครับใช่ครับ
วันนี้วันพฤหัสพรุ่งนี้วันศุกร์ละ
ครับผม มาลืนนะฮะ
เอามาเลยเนาะ ถ้าคุยกับพี่ก็จะประมาณอย่างเงี้ยแหละตามไม่ค่อยจะทันหรอก นะฮะก็ต้องมาเรียนรู้กันสักนิดนึงนะฮะ ดูนะคุณปู่ซูซ่ามาแล้วนะ <laughs> ทำคลิป โปรโมทให้เขาหน่อยนะครับช่องคุณปู่ซูซ่านะฮะวันนี้มาทำเฮลิคอปเตอร์นะครับรีวิวฮอตัวเองนะฮะให้เพื่อนๆได้รับชมนะฮะเดี๋ยวเรามาดูร่มบินกันต่อดีกว่านะฮะ โอเค
ลองไหมพี่
ไอ้ตรงที่กล้องเลยก็ได้
โอเคครับ record ครับ
อาจยัง
อัดแล้วครับ
ว้าว เดี๋ยวตอนนี้เราจะลงจอดแล้วนะฮะ ลงจอดแล้วมันไม่ได้เป็นเครื่องบินปีกนะคือเราต้องลงแบบยังไงเหรอน้องอะวิธีการลง
ก็คือเราสามารถเอาลงมา
เอามือรับได้ไหม
ได้เลยพี่
อ๋อเอามือรับไปตรงดำๆได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
เดี๋ยวจะลองดูนะครับเพื่อนๆดูได้ว่าผมจะทำได้ไหมนะฮะ อย่างนี้ได้อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม
ได้
อย่างนี้ได้อย่างนี้ก็ได้
ได้ครับผมได้ครับสวยเลยครับ
ไหม โอเค ก็วันนี้สนุกสนานนะครับกับร่มบินนะครับของน้องอาร์นะครับ ซึ่งเป็นงานของพี่บนนะครับ อยู่ที่อุบลราชธานี
ใช่ครับ
อันนี้เท่าไหร่3,000ทั้งหมด
ใช่ครับ
3,000 กว่าบาท 3,000ถ้วนหรือว่า 3,000 ครับ
เฉพาะตัว body ครับ body กับร่มจะอยู่ที่3,000ครับ
อ๋อครับใครที่
ส่วนชุดไฟก็ประมาณ ตกตีสัก4,000 บาทครับได้บินแน่นอน
ประมาณนั้นเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวที่เหลือก็หลังไมค์เอาแล้วกันเนาะ
ครับผม
ครับ สนุกมากนะครับเพื่อนๆร่มบินแบบนี้นะครับตอนแรกก็คือว่าก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาทำคอนเทนต์ร่มบินหรอกแต่พอดีวันนี้ผมมีโอกาสนะฮะได้เจอกับน้องอาเขานะฮะก็เลย มาถ่ายทำให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเนี่ยครับน่าเล่นมากๆเลย โอเคก็สำหรับในคลิปวันนี้นะครับก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนฝากกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวเตรียมชมกับอาจารย์ 5.5 ติดกล่อง H1 กับวิทยุ Radio Link กันเลยนะครับแล้วก็ในวันนี้ ฝันดีนะครับหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ